สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย มาพ้อกันอีกแล้วเด้อค่ะ กับชล channel บ่ได้พ้อกันโดนเนาะค่ะเนาะ โดนเลยละ เป็นอาทิตย์นะพี่น้อง งานหลายแฮงพี่น้อง โอ้ย งานหลาย เลิก 3 ทุ่มซุมื้อ กลับมาก็เมื่อย บ่มีเวลาละค่ะพี่น้อง ก็เลยบ่มีหยังมาให้เบิ่งดอกค่ะพี่น้อง มื้อเนี้ย ก็เอาธูปตาไข่อีกตามเคยล่ะพี่น้อง <laughs> มาจุดให้เบิ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้อง เบิ่งเอา มักก็ซื้อ บ่มักก็บ่ต้องซื้อ ก็ผ่านไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เฮ็ดให้เป็นแนวทางซื่อๆ ซี้นะ งวดที่แล้วก็พลาดก็ขอโทษขออภัย เพราะว่าอย่างว่าแล้วลูกกลมๆ เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ดอกนะ ว่ามันสิออกจั่งใดจั่งซี้เนาะ คันแม่นฮู้ปานนั้นก็ โอ้ คือสิบ่ได้มาเฮ็ดงานแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ไปนั่งเก็งแต่เลข <laughs> แม่นบ่พี่น้องจ๋า ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางเด้อค่ะพี่น้อง บ่ต้องไปซื้อมันหลายดอก งวดที่แล้วก็โดนกินบ่แม่นน้อยๆ โอ้ย ขอโทษขออภัย ให้พี่น้องถืกกินไปนำ กะลองเบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย จะมักบ่มักจั่งซี้นะ แต่งวดนี้ข้อยย้านมันมีเบิ้ลอยู่เด้อ ว่าเลขออก มันวันอาทิตย์ โอ้ บ่แม่นวันอาทิตย์นะ เลขออกวันพฤหัสบ่ค่ะพี่น้อง มันจะมีเบิ้ลบ่ฮึ ก็เบิ่งกันไป อิหยังอะ โอ้ หัวนี่คืออิหยังน้อพี่น้อง เลข 2 บ่ เอ้ย เลข 7 บ่พี่น้อง น่าจะแม่น 7 เนาะ คิดไว้นี่มันแม่นบ่นอ มันสิแม่นบ่นอ มันสิตรงกับใจข้อยมักบ่นอพี่น้อง อันนี้ก็คือไหว้พระไหว้หยังยามเช้าเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็นี่ล่ะ มาจุดธูปตาไข่ ไหว้พระยามคืนก็สวดมนต์แล้วเรียบร้อย อันนี้ก็มาจุดธูปตาไข่ค่ะพี่น้องค่ะ มาลุ้นนำกัน มักกะซื้อเด้อค่ะ ซื้อก็ซื้อแต่พอดวงเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าซื้อเกินดวงมันบ่ออกดอกพี่น้อง ข้อยลองมาหมดแล้ว คันซื้อเกินดวงนะ โอ้ย บ่ได้ดอก โดนกิน งวดที่แล้วนะซื้อเกินดวงพี่น้อง ตัวละเป็นพัน สองพัน <laughs> มันเลยบ่ถืกซ้ำ โอ้ แต่ก็เกือบถืกสามตัวหน้าเด้อค่ะพี่น้อง อีก 712 นะพี่น้องเอ้ย เกือบถืก ยังว่าสามตัวหน้า 7 ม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 าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้แหน่เด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ข้อยก็เริ่มสิท้อแล้วล่ะ เฮ็ดยูทูบก็ได้พี่น้องจ๋า มันบ่มีคนมาเข้าเบิ่งเนาะพี่น้อง เฮาเราก็ไปเข้าเบิ่งเขาเนี่ย ติดตามเขาซี้เนาะ เขาก็บ่ค่อยเข้ามาเบิ่งเฮาซี้พี่น้อง ข้อยก็ท้อ ท้อเด้ ข้อยบอกเลย จักข้อยสิเฮ็ดต่อบ่ดอก ข้อยก็อยากท้อ ว่า ว่าเขาคือบ่เข้ามาเบิ่งเฮาแหน่จั่งซี้นะ จัก 3 นาทีก็ยังดีเนาะพี่น้อง อันนี้นี่ไปติดตามคลิปไผก็เบิ่งจนจบเด้อพี่น้อง เบิ่งจนจบเลย โฆษณาก็บ่ข้ามให้เขาพร้อมเด้อพี่น้อง อยากให้เขาได้ตังค์เนาะ เข้าใจอยู่เด้ แต่ของเฮานะก็บ่มีไผ ขอบคุณคนที่กดอันซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่กดติดตาม ค่ะ ผู้ใดกดติดตามอันข้อย กดให้เป็นกำลังใจก็ขอให้ร่ำให้รวยเด้อค่ะพี่น้อง ขอให้สุขภาพแข็งแรง งวดนี้ให้ถืกสามโตตรงเลยเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ได้ตัวใดก็มาบอกกันแหน่เด้อจ้า <laughs> ความหวังอยู่นี่แหละค่ะพี่น้องเอ้ย คนจนเนาะ ก็มักเล่นหวยล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> ถ้าเล่นก็ถืกมันดีเด้พี่น้อง ถ้าเล่นบ่ถืกมาเนี่ยก็อยากยากนะ ปีนี้เพิ่งมาพลาดนี่ล่ะ งวดที่แล้วล่ะพี่น้อง นอกนั้นก็ถืกมาตลอดเลย ปีเนี้ยพลาด เป็นหยังคือพลาดดุ บ่เข้าใจคือกัน มันพลาด 77 เห็นแต่เลข 7 ค่ะพี่น้อง 77 เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันพี่น้อง ลุ้นไปนำกัน ลุ้นไปนำกัน
ฟังมันไม่ต้องเปิดนะ เดี๋ยวมันโดนยุงกัด แมงดา เมื่อกี้ที่เปิดหัวค่ำมันก็เลื่อนไปเป็นแปลกๆ กินไม่ได้มันติด
โอ้ เลขในดวงใจพี่น้อง 76 761 เลข 1 กลายเป็นเลข 7 ก็ได้เด้อพี่น้อง ส่วนคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ยาวหลายก็พี่น้องสิรำคาญ ชล channel สวัสดีค่ะ